เอ้ยมา
พรเชียงลงเอ้ยแม่ใหญ่เว้าเป็นหลาย
บ่ได้ให้เว้าหั่นนะ
ให้กว่านี้ให้กว่านี้อยู่ ว้าวอะไรเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
อ้าวผูกมันเป็นเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนที่มาเบิ่งมาชม
ฮะ อืม
ทักทายสบายดี
นั่นแหละก็หาสิวะ
มื้อนี้ก็ เป่าเค้กไปแล้วเนาะพี่น้องเป่าเค้กกินเค้กไปแล้วบัดนี้ถ้าแม่สิมาผูกแขน
เออ มันเป็นมา
หับเอาขวัญ
ง่อยคือมันน่ะนะ
ลูก ครบรอบ 27 ปี
ผูกโลกเลยอ้าวผูกเป็นงามคือกันผูก
เขาสิบอกแบบนั้นบอกว่าแม่
น้องนัชชาเด้ นัชชาผูกกับดาวอยู่บ่
ให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดขาวมาเด้อพ่อดาวเอ้ยมาอยู่กับลูกกับเมียกับแม่เด้อสิว่า
โอ้ย
<laughs> คำเว้าของเพิ่นแต่เบิ่งเด้อ
อย่าเบิ่งดู
เป็น
ห้ามผูก
บ่ผูกบ่
ห้ามผูก
ผูกสามเส้นตัวไปผูกขี้ อ๋อนี่ โอ้เส้นนี้คือยาวแท้ตัดเอาอีก
ถ้าลูกเกิดก็นอนเลย
เอานัชชา ผูกไปผูกก็พอเอา ผูกเส้นเอาปั้นเขาใส่
เออ เดี๋ยวปั่นข้าวใส่
นับไป
บ่ได้ต้มไข่ให้
ให้ไปหาผูกก่อน
ฮะ ย่อไปทิพเลย
โอ้พ่อดาว
อ้าว
<laughs> ยอมหมดทิพเลยพี่น้องเอ้ย
เอาปั้นเขาบ่ต้องใส่ก็ย่อแล้วเนาะ เอาเด้อเดี๋ยวนะ
เออสิเบิ่ง
จกไปกระถิ่นอยู่สิบ่ต้องจก
เบิ่งได้เนาะผูกผู้ชายบ่
แต่ก็ได้
แต่คน
อบอุ่นเนาะพี่น้อง
ผู้ชายคนมากของพวกคนอยู่เนาะเอาผัว
มีค่ายอัน
หายไป ฮะ
คน
เมื่อควมคือหายคนนี้หายคนนี้หายคนนี้ดีกับเขาดีกับเขาเด้อ
มีแหละ
แม่มาผูกแขนหับจับแขนเอามือนี่
ง่ายขึ้น
วันเกิดแล้วมื้อนี้ให้อยู่ดีมีแห้งแล้วสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยเด้อขึ้นเงินให้เงินขึ้นทองก็ได้ทอง เงินเลยกองทองนายมาเด้อเจ้าอยู่ดีแม่ให้เจ้าร่ำเจ้ารวย เงินคำเป็นหากงัวควายเรือคอกเด้อ อยู่ดีมีแห้งแม่ผูกแขนหับจับเพื่อวันเกิดได้ให้อยู่ดีมีแห้ง
โอ้
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงเลย พ่อแม่เป็นโพมใช่
มามามา
ให้ลูกให้เต้า
ให้กดนี้ให้กดนี้
งุ้มลงแต่ว่าให้กว่านี้อะ
มาควรมา
ให้กดนี้
ให้กลัวเอาไว้พุ่น
กวดเอาไปปุ่น
ให้กดนี้ให้กดนี้
ดีกดเขา
ดีกดเขาดีกดเขา
เอา
มาเด้อพ่อดาว
ผูกจับย่อ
มาเด้อพ่อดาวเอ้ยมาอยู่น้ำลูกน้ำเมียเด้อมาอยู่น้ำแม่เด้อ
ย่อหน่อยแม่ย่อหน่อยแม่
มาอยู่น้ำแม่เด้อให้ได้ด้วยเด้อ
รวยๆเด้อเฮงๆปังๆเด้
ให้ด้วยเด้อ
อ
น้องนัชชาผูกอยู่
ข้าว่า
ผูกนัชชาผูกให้พอผูกขี้เลยผูกได้เส้นใช่ไหม
สามเซน
อ้าว
ตาจับลูกแล้ว
อ้าวให้คนนี้ให้คนนี้สิ
ลง
ขูดออก ช่องมือ
ให้กดนี้ให้กดนี
ดีกดเข่า
้ ดีกดเขาดีกดเขา
เอาเด้อพ่อดาวเอ้ยมาผูกแขนหับจับเป็นเอาวันเกิดเด้อสิย่อน้ำพอนะแม่
มาเด้อพ่อดาวเด้อมาอยู่
อัน
น้ำลูกน้ำเต่าเด้
อื
อ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยให้มีด้วยเงินด้วยทองเด้อเงินและกองทอง
ม
เยอะ
และมาเด้อ
ตกไว้
ให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยสิว้าว
เอ้
ไป
ย
สาธุ
ดีมีแห้ง
ดีมีแห้ง เมื่อผูกแค่เอาแต่ว่า
ดีมีแห้งหั่นแหละโอเคเอา
เอาไว้เงินกะ
พวกเรามึงเกิด
เอาไว้ใช้เงินกะ
ด้วยเงินก็เป็นควันทุง
คนทงคนไทยเนี่ยผูกให้
เงินแมวให้
ใหญ่
ใส่
เมื่อ
เลย
ใส่ถุง
วันเกิดเลย
ใหญ่เลยเป็น
มาผูกแซว อันที่บ่ผูกจะเป็นนะบ่ผูกแขนนะวะมันเกิด เป่าเค้กก่อนบ่ผูกแขนน้ำล้างสิ
เนยบ่กินข้าวบ่
เฮ้ยขึ้นเพลง
บ่อยากบ่ อิ่มแล้ว
ยังกินเขาอยู่กูบ่เลย
ปิ้งปลาเด้นั่นน่ะเอามากินแล้วแหละกินแล้วก็แล้ว
เฮ้ย
เฮานายนอนแล้วลูกชายหลาเพิ่นก็ หลับแล้ว มื้อนี้
เอาไปไหว้ลูกขันน่ะไปไหว้นะขันไปจะกินเขาบ่
หากันนอน
กิน
เนยอิ่มแล้วนะ
เดี๋ยวจะมาจะกิน เบิ่งซะก่อนเปิดขึ้นบัดนี้ บักนี่บ่ร้อง
ทุกแขนครับ
มันเป็นหยัง
ครบรอบ27 ปีเต็ม
ไปได้ก็สิตายถ้าคนทับไปได้ทัดไป
นะย้อนเนี่ยก็ต้องมา
มาปะลุงกินข้าว
น้องมากินข้าว ชุดใหม่ กินไปสิกินก็กิน
กิน แม่บ่กินบ่
กินพอนอนรับเว้ย กินแต่เกลือเขามาแล้วบัดนี้
แม่บ่กินบ่
กินแล้วน้ำซ่าเขา ห่อนได้เอ้าข้าวปั่นผักตูใส่กันไปพัดน้องเนยได้สิกินบ่ เบิ่งเด้อ
ถ้าแม่นพ่อใหญ่อันนี้เรา ลองดีนะหน่อยเนาะ
ตก
ตก
เราก็ม่วนคือกันอยู่ คือว่า
พอแล้วไหมพอ
ถ้าได้ที่หนึ่งเขาจิวจักเนาะ
กินข้าวหอย พอบ่กินอีกบ่
อันนี้
กุ้งมาห้ามเบิดบ่มาห้ามกิน
เมื่อพูดมึงแล้ว
จะป้าไปใช้
เอ้ากูบอกมึงอยู่นะถวยตู้ถวยนะ
ถ้วย
มึงทำมาก่อนสิ
อืม
นี่ป้ากุ้งเนี่ยนะชาเนยมันทำงมไว้นะสวยจาน ไป
อ่ะมาตดของข้างนะ
ในตู้ถ้วยนั่นเด้ปืนไปเห็นดอกถ้วยยางงุ่มอยู่ร้อย ถ้วยสี่เหลี่ยมนะจักบ่
เสื่อมเก่า อยู่แล้ว
เห็นว่างุ่มอยู่นั่นแหละ
หมดบ่ อ๋อเดี๋ยวลืมนะ ไปทางตู้เย็น
กูบอกไว้นะถ้วยตู้ถ้วยกูบอกมึงตะกี้ กูงมไว้นะกูบอก กูเลยตกใจกูว่าบักนะ
เชื่อใหม่บ่
กูว่ากูเห็นบักนะสะดอก
เอากุ้งทำใช้ค่ะก็
กูละงง เราบักนั้นไปทางไหนกูว่ามันบอกขึ้นนะมึงบอกกูว่า
คนละคะแนน
อืม
ปลากระตึก ตึกหาผม โอ้มือขึ้นมาลายอยู่ค่ะ มันเผ็ดจ้ำอ่ะ ผักว่าร้ายเนาะ
ไม่
ต้อง 2 โลแล้วบ่เรา2
บ่ได้
โล 3 โล
หืม
กินเลยเนี่ย
ได้บ่2 โล
หมดนะโห
ที่บ่ได้ดอกซ่า
บ่อ่ะเอาอันเย็นเย็นชิมน้ำอ่ะ
นิ่มกินร้อนหนักมีบ่
มันมาลวกน้ำห้อน
แซ่บใหม่
หืม
แซ่บใหม่
อ้าว
ก็ให้ดีใจนะกูเบิ่ง
ลองคิดกันยังวะ
หืม
ลองคิดลาย
หอยแซ่บใหม่
หืม
แซ่บใหม่
ใช่ไหมไผบริพิษลายบ่
โอ้ยหมดกัด
หืม
อ่าครับ อ่าพอแล้วลวกน้ำห้อนนะคะลูก
เอาลวกน้ำ มากินน้ำใส่มาป้าพอลวก
ผูกแขนทันว่าหน่อยเฮากับผูกแล้วผูกแขนเฮาหน่อย เส้นใหม่บ่ได้ อืม
อันนี้ติ
อืม
อ้าวแน่เชื่อมันเถาอ่ะ มันเถาว่าแซ่บใหม่ที่ได้มันกระมวลอยู่กว่า ก็ลองพิษบ่ เนี่ย ขาดติบ่ได้ด้วย
บริโนอนเบิดมือฮะแล้วมากินนมนอนทางใด
โเนาะ
แบบ
จะนอนจะได้ก็บ่นอนเว้ย
งูลายเด้ห่วงเหลน
ชะอ่อน กันหมูเมื่อปลามาก็ได้
อืม
อ่ะมันต้อง หอนเด้อ
เบิ่งดูค่ะมันได้แซ่บมันสิไม่ใช่เงินบ่ฮะ
ได้เงินจักหมื่นเนาะแซมเก่า
เงิน45,000บ่คือ35,000หกสมัยเนี่ย
ต้มยัง
ฮะต้มปลา เช้านี่ มากินยังไง ต้มปลาบูน่ะบ่ว่า
ปนล่างทิมแล้วปน
อืม
เอามาได้ไหมปนปน
เพิ่นก็บ่ล้างนี่ก็บ่ล้าง
ตัวนี้ได้ใช้
นี่นะถั่วฉะนั้นแหละอืม ต้มปลากับบะละให้เขาจะเย็น มันจะเขาว่าจะกุ้งแล้วกูว่าเขากินเบิดเลยก็ให้บักน้อยกินนะ กินเถอะ
ได้กินยัง
ต้มปลา ต้มปลามาบอกกินบ่ต้มปลา
ก็มันบ่ได้อุ่นเด้
ว่าในเงินเท่าไดค่ะ
เจียวยาลางเห็ด ลุงตาว่าบ่อยากกิน
มันบอก
พอดีค่ะ
โอ้เสียใหม่ลีเนาะ มุ่งเลย
เริ่มมา
กันนะกันเด้อพี่น้อง
อืม
เขาแรงมาแล้ว
อืมผักอุ่นๆอันนี้กับอุ่นปลาค่ะ
บ่ได้อันนั้นได้ฮะ มันบ่ได้ผ่าได้พักกระเดือ ต้นนี่
ยาวมากงามนะคะ
เกลือหมดแล้วบ่
ให้ก่อนมา
กินกับลาบไก่เด้
บุญบ่
มาปังมานี่ บ่ผ่าต้องพกค่อยผ่าเด้อ
บ่แม่น เอาไปเอาเรื่องอัน
ฮะ
เด้ผู้ชื่ออันไปแพ้พักเลย
ผู้เอาน้ำให้พอเนี่ยนะน้ำกระทึกพองนี่นะ น้ำให้พอเนี่ยเนยให้เนยมาให้ก็ได้
นี่
นี่
พี่เนยพี่ปืนน้ำพี่
เป็นไง
ไปไว้อะ ทุกอย่างก็ได้นะ
ต้องหันเด้
ที่เขาบ่ได้คือแค่
กินน้ำก่อน
เพื่อนนะเพื่อนต้อง
แต่ก็จะหาไพ่
5,000
อืม
นี่เขา
เกลือมัน
มะเขือ
หมอเพิ่น
อยู่หมอไปเบิ่งดู
ให้ไปเอามาเบิดบ่อยู่หมอหน่อยนะ ให้สอบให้หมู
อยากกินมะเขือ
มันปลากปีกแซ่บ
อืม มันช่วยค่ะกิน
กูไปแหลงงัวไปปิ้งหมู จะกินนะ
อะไรเขาปิ่งปลาบ่
มัน กูจักคือว่าปิ้ง ปลามันของมัน
กินก็คือปิ้งโง่ไงมันถือไป
ว่าอาหารเด้
ไปตามเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวก็
บ่ได้มอน้อยมองกันดา
บ่มีบ่เขาถอกถึงเบิดแล้วนักกระซ่าบ่มีเด้นั่นน่ะ
มันงานขึ้นมา
ได้กินเมื่อเหรอมาซัก เขาเก็บมาเบิดแล้ว ตู้เย็นบ่มีบ่ได้ พักเติมให้เก็บเมียนกูว่า มันเหี่ยวไว้ให้เราใส่ตู้เย็น
มันปลา ชื่อน้ำ อะไรอยู่ มาปลูกอ่ะ
ผูกอยู่ขั้นน้องไว้ เขาว่าผูกอยู่ขั้นน้องไว้ก็จะเป็นหลังว่ะไว้น้ำพ้นมันก็บ่ได้บวมบ่ได้หยังว่ะ
หาผูแจกกูยังมาปลูกจริง
มากินงัวได้พัก ลงมา
ผสมมันสิแก่เวลามันยัง หากเดินได้ ถ้าปลูกอยู่ดินละแจกบ่เลยเดือนเรื่องคันละขาก็ได้
แต่ขี้แกบเนาะ
ไอ้แก่ได้แหงงามไว้
แล้วนั่น ป้าตื้อระบอกแต่ขี้แกบหรือเขาขี้แกบเขามาปลูกแล้วว่ะ
อืม
ปลูกยังไงแล้วว่ะ นั่งมาแล้วป่ะ
นั่งมวน
มันเป็นอย่างโลกนะ
ว่าอยู่ฝั่งไทยฝนตกเนาะ
ฝนตก
ฝนตกว่ะเมื่อวาน
เขาจับเอาบักนั้นไปคืน
คือมันล่มๆนะ
อืม
ให้มันเผ็ดที่ปาก
บอลว่าที่ทองเห็นงานคือแถวนั้นมันตก
ชิ้นทอง
ว่าโจร
อืม
เยอะอีกเด้เมียบอก
อืมนี่ฮะ
เมียอยู่ทำการพวกกรุงเทพพวก
อืม
คือกัน
เออเขาขอส่งอยู่
ใหญ่มาหากันเลยเนี่ย
ในบัตร
ตอนนี้ยังห้ามกับบ่อยาก
มึง
คือจับอีกเออเนาะ เขาจะบักอันนั้นไป ภายในสู้คุณว่าเขาไปเอาหัวใจมันนะจ๊ะ เขาจับไปคืนนี่ดิ จังคุกจะนั่นค่ะ ยังตกยัง
ลืมบอกกุ้งให้ลูกพี่
อ่ะฟังกูบอกอยู่ก็จะว่าเอาให้
เดี๋ยวก่อนนะก็ลืม
อืมกูบอกมึงหันเด้
อ่ะกินได้ยังต้มมาม่า
กินเหมือนกัน
กินได้ปะ
เขา
กินได้
งานพอละ เค้กก็กินได้นะเนย ก็อิ่มแล้ว
เนยยังกี่เดือนแน่มึงอยู่
จะกินเรามากินเค้ก
ให้อยากกินจะตุ่ม
แต่ร้อย
ว่าเหรอ
คำเดียว
ชุดเลยจะชุดนะ
ไปแล้วเนย
แข่งอยู่เบิด
เขาจับบักเนี่ยไปที่บ่อย
หัวกุ้งเขาไปเป็นน้ำมันกุ้ง
อ่าเสือเขาไหลเรือ ขนาดตัวดี
เอาบวงมาให้กินเค้กกันด้วยนะจ๊ะเอ้ย กัน
เรื่องมึงนั่งเพิ่งกินข้าวน้ำผม
นกอันนี้ก็เก่งขึ้นกัน
เบิดมาก เขาใส่บักอะไรเลย เขานำเอา ถ้าปุ๊บเลย เพิ่นหาเลย ป้าตัวเขาจู่ดีเนาะ
ไปกินเค้กมันกินมาม่า
ไปเหลือขัง
ไปลูกมาพอ
โอ้เขาเก่งเลย เขาเห็นเนาะ
ถ้าปลูกต้นผักกระโดดนั่นได้เนาะ
เขาเดินหน้าเนี่ย
มันเหลือมันบ่
มันว่าเขาตีปาก
ก็ตกแดดเราตัวที
ฮะ
มันเป็นนั่นนี่
รถชม
ก็มันเบิด ก่อน
สบายดีป่ะลูกสบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุงเอ้ยสบายดีวะ
กินแค่
มันผ่ากับจิ้นแตกเลยโอ้ย
หืม
ไม่ผ่าให้ทางกับจิ้นแตกอะ
ถือเอายังห้องมาได้บ่ มันเปลี่ยนเรื่องขายนอกขายหน้า
ดูสิเนาะ
เอาไว้บอกซองมาแล้วคือ เปลี่ยนค่ะ เป็นปลูกไง
ข้างอย่างคนนี้ก็ได้
มันคือบ่ได้
แต่เหนื่อย นี่ก็นั่งพักนี่ก็นั่งพัก
ไปแล้วไปเมื่อวันศุกร์ไปยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ไปแล้วซอง เออฮะ
ไปนำ มาไปนำอย่างไปนำเพื่อน
พักแล้วฮะ
มื้อบริย่าง เงินเขาเมื่อบ้านซื้อเครื่องให้เขา ตอนเช้า
เอามาอย่างละ
งาน
ทำมาได้
เบิ่ง เจ๊
จนจวดเอามือจะไปหน่อยนะเข้าให้มันใหญ่ข้าวแลนก็รีเข้าป่าเลยนะ
นางก็เป็นหลักทงทางน้องแดงครับ เรียกก็หอดน้ำมูกใหญ่
ก็ให้มันละมุนเหนื่อยมงไม่สมาพัก ก็แบบ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องพบกันใหม่